สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมารูนะครับเป็นเป็นเป็นมารูนิ้วนะครับน้ำเข้านิ้วนะครับลูกสามที่สองมิลนะครับเทียบเท่ากับมารูอ่าหกห้าศูนย์นะครับแต่เป็นกระบอกเตนเลสนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ท่านชมนะครับ ดูนะครับความแรงนะครับ นะครับ ความแรงนะครับ ดูนะครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับ แรงดูดนะครับ สวยนะครับสภาพเดิมญี่ปุ่นนะครับ แค่ล้างอย่างเดียวนะครับ นะครับ ลูกสามที่สองมิลนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นมารูเขียวก็เทียบเท่ากับมารูหกห้าศูนย์นะครับเป็นทางน้ำเข้านิ้วนะครับลูกสามที่สองมิลนะครับ เครื่องต้องมีแปดแรงขึ้นไปนะครับพี่ถึงจะปั่นรอดนะครับ หม้อใหญ่นะครับ สติ๊กเกอร์ตรงนี้หลุดไปนะครับถูหลุดเลยนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็นำไปจนเครื่องแปดแรงได้เลยนะครับ เป็นเครื่องดีเซลได้เลยนะครับ ครบทุกอย่างแล้วครับ ญี่ปุ่นน่าจะไปตันน้ำหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับมีก๊อกแบบนี้มานะครับ เป็นบอลวาล์วใหญ่นะครับ สวยนะครับ แรงดูดดีมากเลยนะครับ หมุนเป่าๆแรงอัดขนาดนี้ก็ใช้เครื่องก็แรงแน่นอนครับ เกนี่ขึ้นนะครับผมลองเป่าดูกระดกนะครับกระดกขึ้นนะครับ นี่ครับ